สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ สำหรับชุดนี้นะครับ จะเป็นชุดเลขกำลังวันนะครับ ของงวดประจำวันที่ หนึ่งกรกฎาคมสองห้าหกสี่นี้นะครับ ก่อนจะไปเชิญรับชมนะครับ ไปดูสถิติกันก่อนนะครับ ตั้งแต่ต้นปีนะครับ สถิติตั้งแต่ต้นปีนะครับ สามสิบธันวาคมหกสามนะครับ เลขออกกำลังวันพุธนะครับ ห้าเก้าสี่นะครับ ออกหกสองแปดหนึ่งเก้านะครับ เข้าที่เลขเก้านะครับ ต่อไปนะครับสิบเจ็ดมกราคมหกสี่นะครับเลขออกกำลังวันอาทิตย์นะครับ หกสี่ห้านะครับ เลขที่ออกนะครับ สามเก้าห้าหนึ่งห้านะครับ เข้าที่เลขห้านะครับ หนึ่งกุมภาพันธ์หกสี่นะครับเลขออกกำลังวันจันทร์นะครับ สี่เจ็ดเก้านะครับ ออกสามศูนย์เจ็ด เก้าเจ็ดนะครับ เข้าที่เลขเจ็ดนะครับ สิบหกกุมภานะครับหกสี่นะครับ เลขออกกำลังวันอังคาร หกหนึ่งสาม เลขที่ออกหกศูนย์สาม สามเก้านะครับ เข้าที่เลขหกกับเลขสามนะครับ งวดที่หนึ่งมีนาคมหกสี่นะครับเลขออกกำลังวันจันทร์นะครับ สี่เจ็ดเก้า เลขที่ออกนะครับ ห้าสามแปดเจ็ดสามนะครับ เข้าที่เลขเจ็ด นะครับ สิบหกมีนาคมหกสี่นะครับเลขออกกำลังวันอังคาร หกหนึ่งสาม เลขที่ออกสี่สองสองหนึ่งเก้านะครับ เข้าที่เลขหนึ่งนะครับ หนึ่งเมษายนหกสี่นะครับเลขออกกำลังวันพฤหัสบดีนะครับ สามห้าแปด เลขที่ออกสองเจ็ดศูนย์ศูนย์ห้านะครับ เข้าที่เลขห้านะครับ งวดต่อไปนะครับสิบหกเมษายนหกสี่นะครับ เลขออกกำลังวันศุกร์นะครับ หกสามสี่ออก เจ็ดแปดเจ็ดห้าหกนะครับ เข้าที่เลขหกนะครับ สองพฤษภาคมหกสี่นะครับ เลขออกกำลังวันอาทิตย์นะครับ ห้าเจ็ดสี่เลขที่ออกนะครับ สองเจ็ดสองหนึ่งแปดนะครับ เข้าที่เลขเจ็ดนะครับ งวดต่อไปนะครับสิบหกพฤษภาคมหกสี่นะครับ เลขออกกำลังวันอาทิตย์นะครับ หกห้าสี่นะครับเลขที่ออก ห้าเจ็ดเก้าหนึ่งสี่นะครับ เข้าที่เลขห้ากับเลขสี่นะครับ หนึ่งมิถุนายนหกสี่นะครับ เลขออกกำลังวันอังคารนะครับ เจ็ดสามสี่ เลขที่ออกเก้าเจ็ดสองสี่ห้านะครับ เข้าที่เลขเจ็ดกับเลขสี่นะครับ ต่อไปนะครับ งวดสิบหกมิถุนายนที่ออกไปนะครับ สิบหกมิถุนายนหกสี่นะครับเลขกำลังวันพุธนะครับ หกสี่สองนะครับ เลขที่ออกนะครับ แปดหกหนึ่งหนึ่งเจ็ดนะครับ เข้าที่เลขหกนะครับ ของงวดประจำวันที่สิบหกมิถุนายนหกสี่ เพิ่งออกไปนี้นะครับ ต่อไปนะครับไปเชิญรับชมนะครับ เลขกำลังวันนะครับของงวดประจำวันที่หนึ่งกรกฎาคม สองห้าหกสี่ที่จะถึงนี้กันนะครับ หนึ่งกรกฎาคมนะครับหกสี่นี้นะครับเลขออกกำลังวันพฤหัสนะครับ หนึ่งกรกฎาคมหกสี่นี้นะครับ เลขออกกำลังวันพฤหัสนะครับ ให้มาที่เลขสาม เลขห้าและก็เลขแปดนะครับ ของงวดประจำวันที่หนึ่งกรกฎาคมหกสี่ที่จะถึงนี้นะครับ ก็ใครที่เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องด้วยนะครับ เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ผมจะลงให้นะครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ ลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ